มัน กล้องมันไม่กลับอะครับ ก็เลยว่าจะทำให้มันได้ก่อนนะ ไลฟ์สดสรุปโค้งสุดท้าย เย็นนี้เนาะ สวัสดีครับพี่วราพรพอดีกล้องมัน มีปัญหานะครับ อยากให้มันกลับเหมือนแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ แต่ของ iPhone มันไม่มีปัญหานะครับ แต่เป็นของ Android นี่มันมีปัญหาเกี่ยวกับ กล้องนี่แหละครับ ไม่รู้จะทำยังไงไม่ไหวเวลาจะไลฟ์สดทีก็ต้องกดกล้องกลับไปกลับมาคนดูก็ตาลาย เวลายกตัวหนังสืออย่างนี้มัน ก็กลับด้าน วันนี้จะสรุปนะครับพี่ที่สำลีคนดีมีน้ำใจเพราะพรุ่งนี้ ต้องไปนาแต่เช้าเนาะสรุปไว้ช่วงเย็นวันนี้เลย15มิถุนายนเนาะ15มิถุนายนก็พรุ่งนี้ เนี่ยเวลาเราดูอย่างเงี้ยมันกลับหัวเงี้ย มันไม่ไหวอะครับเนี่ยมันดูแล้วมันกลับตลอดมัน งงกับมันไม่รู้ทำยังไงแก้ไม่หาย รีทัชแล้วก็แล้ว มันไม่มีอะไรที่แก้ไขได้เลย อย่างเงี้ย เห็นไหมครับตัวหนังสือมันกลับ อย่าง Workpoint มันก็เป็นอะไร ขอบคุณมากครับพี่วราพร เห็นไหม มันกลับมาครับผมอยากทำแก้ไขให้มันเวลาไลฟ์สดมันจะสะดวกไง แต่มันก็กลับไม่หายสักทีผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงปวดหัว นะครับ พอดีเพิ่งมาจากนาครับพี่อาบน้ำเพิ่งเสร็จ โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเจอกันนะฮะสักแป๊บนะครับประมาณ2 ทุ่มหน่อยๆ ที่ช่องสำลีคนดีมีน้ำใจครับพี่ สวัสดีครับผม